สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งกับซีรีส์จีนขอคืนได้ไหมหัวใจที่หายไป อี พี ที่ สิบสามถึงสิบหก เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเราเอาไว้ด้วยนะคะวันต่อมาพระเอกกำลังเล่นบาสอยู่อูเหวินก็เดินเข้ามาถามว่าเขาพูดอะไรกับนางเอกพระเอกคิดย้อนกลับไปตอนที่เธอทำแผลให้คืนก่อนเหมือนว่าเราจะมีวาสนากับห้องพยาบาลมากเลยนะตอนที่เราเจอกันครั้งแรกก็อยู่ที่ห้องพยาบาลใช่ไหมฉันได้ยินมาว่าตอนคุณเรียนมหาลัยไม่ได้อยู่ที่เมืองหลินเฉิงและไม่ได้เข้าเรียนสาขาป่าไม้ด้วยทำไมถึงได้อยากเป็นเจ้าหน้าที่รักษาป่านักล่ะภาพตัดกลับมาปัจจุบันอูเหวินยังถามต่อผมไม่เข้าใจจริงๆว่าคุณคิดยังไงนางเอกไม่ใช่คนของหน่วยนี้คุณมีสิทธิ์อะไรดึงเธอเข้ามาเกี่ยวด้วยคุณรู้บ้างไหมว่าทำแบบนี้มันหมายความว่ายังไงใช่ผมแอบอ้างเป็นคุณแต่นั่นมันสิบปีมาแล้วนะนอกจากคุณจะผลักนางเอกไปเจออันตรายแล้วยังทำอะไรเป็นอีกพระเอกหันกลับมามองเขาผมยอมรับว่าเรื่องนี้ผมทำไม่ถูกต้องอูเหวินบอกว่าถ้าเขาเป็นห่วงนางเอกจริงก็ควรจะผลักเธอออกไปให้ไกลให้เธอกลับเมืองหลวงไปซะให้เธอได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขพระเอกตอบกลับว่าเรื่องพวกนี้นางเอกต้องตัดสินใจเองทำเอาเขาเริ่มไม่พอใจต่อว่าพระเอกที่เก็บนางเอกเอาไว้ข้างกายคงเพราะอยากใกล้ชิดกับเธอและอยากมีโอกาสกับเธอมากขึ้นอย่าได้มาทำเสแสร้งกับผมหน่อยเลยพระเอกพูดต่อไม่ว่าคุณหรือว่าผมก็ไม่มีสิทธิ์ไปก้าวก่ายชีวิตของนางเอกทั้งนั้นพูดจบเขาก็เดินจากไปส่วนนางเอกนั้นมายืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่มองคำอธิษฐานที่พระเอกเคยเขียนเอาไว้และนึกถึงคำตอบที่พระเอกเคยบอกว่าสิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดตอนนี้ผมได้มาแล้วส่วนพระเอกนั้นก็ยืนดื่มอยู่คนเดียวที่ริมสระน้ำกำลังทบทวนคำพูดที่อู๋เหวินบอกว่าเขาพานางเอกไปสู่อันตรายวันต่อมาเขาตัดสินใจไปที่วัดอีกครั้งนางเอกก็มาที่นี่ด้วยเหมือนกันหัวหน้าหานคุณยังจำได้ไหมว่าครั้งแรกที่เรามาที่นี่คือเมื่อไหร่พระเอกหันไปยิ้มให้จำได้สิมันเพิ่งผ่านมาไม่นานนี้เองนางเอกน้ำตาคลอฉันหมายถึงเมื่อสิบสองปีก่อนตั้งหากล่ะภาพพวกเขาในวัยเด็กก็ปรากฏขึ้นนางเอกเคยพาเขามาที่นี่บอกว่าเธอศึกษามาแล้วช่วงนี้จะไม่มีคนพระเอกแซวว่าเธอไม่บริสุทธิ์ใจโดดเรียนแล้วยังลากฉันมาสวดมนต์ไหว้พระแม้แต่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เธอก็กล้าบุกรุกไม่กลัวเทพเจ้าต่อว่าเธอหรือไงนางเอกจ้องหน้าเขาเทพเจ้าไม่ได้ขี้เหนียวเหมือนนายสักหน่อยเร็วเข้ารีบอธิษฐานเราใกล้สอบแล้วนะทั้งสองคนจึงยกมือไหว้พระเอกถามว่าเธออยากเป็นอะไรนางเอกตอบกลับว่าอยากเป็นเหมือนกับพ่อปกป้องรักษาป่าเขาพระเอกบอกว่าเขาอยากเป็นนักข่าวภาพตัดกลับมาปัจจุบันหานซีโจฉันจำได้หมดทุกอย่างแล้วเขาเดินเข้ามาใกล้รู้ตัวบ้างไหมว่าพูดอะไรอยู่เธอก็หยิบเอาข้อความที่พระเอกแขวนบนต้นไม้ออกมาไหนนายบอกกับฉันว่าเราไม่เคยรู้จักกันทำไมวัดนี้ถึงได้แขวนโคมไฟเอาไว้มากมายและโคมไฟแต่ละดวงนั้นก็เขียนชื่อฉันด้วยที่ต้นไม้นั้นก็เต็มไปด้วยคำอธิษฐานเหมือนจะสลักชื่อนายเอาไว้แบบนั้นเลยนายกำลังกลัวอะไรอยู่แม้นายจะรู้ว่าถูกคนสวมรอยมาตั้งนานนายก็เต็มใจอย่างนั้นเหรอหรือว่านายไม่เคยกลัวเลยว่าฉันจะเข้าใจผิดคิดว่านั่นเป็นความจริงแล้วไปชอบคนอื่นเขาพยายามกลั้นน้ำตาเอาไว้กลัวสิมีสามสิบเอ็ดใบ ทุกๆปีใหม่วันเกิดเทพเจ้าวันเกิดของเธอฉันจะมาที่นี่ทุกครั้งและมันก็ผ่านมาสิบปีแล้วส่วนตะเกียงสามสิบดวงป้ายสามสิบเอ็ดใบและมันมีเพียงใบเดียวเท่านั้นที่ซ่อนความเห็นแก่ตัวของฉันเอาไว้นั่นก็คือใบที่มันอยู่กับเธอมันเขียนว่าหวังว่าจะได้พบกันอีกภาพที่ทั้งสองคนเคยช่วยกันแขวนคำอธิษฐานอย่างมีความสุขก็ปรากฏขึ้นมานางเอกนั้นร้องไห้คำอธิษฐานซ้ำๆมากมายขนาดนั้นนายรู้ไหมมันรบกวนพระโพธิสัตว์นะหลายปีมานี้ทำไมนายไม่ไปหาฉันเลยพระเอกบอกว่าเขาเคยสืบถามแล้วและไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วยตอนที่ฉันได้รู้ว่าเธอมีชีวิตใหม่ลืมเรื่องในอดีตไปแล้วฉันดีใจมากนางเอกต่อว่าเขาเป็นคนโง่ที่จริงพวกเขาเคยพบกันตั้งหลายครั้งแล้วแต่เพราะนางเอกจำพระเอกไม่ได้จากนั้นทั้งคู่ก็นั่งกอดกันอยู่ที่คาเฟ่สายรุ้งเธอจำฉันได้ยังไงนางเอกบอกเพราะเถ้าแก่หวงนั่นแหละพระเอกพูดต่อไม่คิดว่าในความโชคร้ายจะมีความโชคดีอยู่นางเอกถามว่าที่นายไม่มาหาฉันเจอหน้าก็แกล้งทำเป็นไม่รู้จักกันเพราะว่าเรื่องบนเขาตอนนั้นน่ะหรอพระเอกพยักหน้าถ้าไม่ขึ้นเขาไปเธอคงไม่ต้องเจอกับคนกลุ่มนั้นและไม่ต้องนางเอกตีเขามันไม่ใช่เรื่องใหญ่สักหน่อยฉันก็แค่ถูกตีเองยังไงอดีตที่งดงามของเราในตอนนี้ฉันก็จำมันได้ทั้งหมดแล้วนับว่าได้เจอกับความรักแท้แม้ในยามยากแล้วถ้าฉันเกิดไม่กลับเมืองหลินเฉิงนายจะทำยังไงพระเอกทำหน้าคิดฉันก็คงจะรอเธอต่อไปจนกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ยินคำขอจากฉันแล้วพาเธอกลับมาอยู่ข้างกายฉันนางเอกจึงเข้าไปกอดเขาเอาไว้แน่นพระเอกก็กอดเธอปลอบใจแต่ก็อดเป็นห่วงเธอในใจไม่ได้จริงๆในคืนนั้นอู๋เหวินก็นั่งคิดถึงความทรงจำในอดีตที่เขาคอยตามนางเอกแล้วนางเอกก็เดินกลับมาพร้อมกับพระเอกเธอมองหน้าเขาเป็นสัญญาณพระเอกจึงขอตัวเดินออกไปปล่อยให้เธอได้คุยกับอูเหวินจดหมายที่ฉันทิ้งเอาไว้คุณได้อ่านมาแล้วใช่ไหมเขาพยักหน้าและกล่าวขอโทษผมเห็นแก่ตัวเกินไปจริงๆผมโกหกและแทนที่ตำแหน่งของเขานางเอกถามว่าถ้าเธอจำเรื่องนี้ไม่ได้ก็ตั้งใจจะปิดบังไปตลอดชีวิตเลยใช่ไหมเขาคิดว่าเธอคงจะเกลียดเขามากนางเอกปฏิเสธถึงคุณทำแบบนั้นแต่เราก็ได้เป็นเพื่อนสนิทกันหลายปีมานี้คุณก็ดีกับฉันมากฉันไม่กลับปักกิ่งแต่ฉันตั้งใจจะอยู่ที่นี่แต่ที่นี่มันก็ไม่ปลอดภัยจริงๆฉันคุยกับพระเอกแล้วฉันจะย้ายไปอยู่บ้านเขาไปก่อนนะก่อนไปเขาเรียกพระเอกพระเอกจึงขอให้นางเอกไปรอด้านหน้าและหันกลับมาคุยกับเขาเธอจำได้ทั้งหมดแล้วอย่างนั้นหรอพระเอกบอกว่าก็ไม่ทั้งหมดหรอกส่วนที่เลวร้ายที่สุดผมก็หวังว่าเธอจะจำมันไม่ได้ตลอดชีวิตและเดินออกไปพร้อมกับนางเอกที่จริงเขาพูดก็ถูกนะฉันปกป้องเธอได้ไม่ดีบางทีการที่เธอกลับปักกิ่งไปมันอาจจะดีมากกว่านางเอกบอกเขาว่าการปกป้องเธอไม่ใช่หน้าที่ของเขาและการที่ฉันอยู่ต่อก็เป็นสิ่งที่ฉันเลือกเองได้โปรดช่วยเคารพความคิดของฉันด้วยนะวันนี้ที่เมืองมีปาร์ตี้กองไฟเราไปด้วยกันนะจากนั้นพวกเขาก็มาปาร์ตี้กันกับคนอื่นๆในหน่วยเล่นเกมหมุนขวดตอบคำถามเซียวเจียถามนางเอกว่าชอบใครที่สุดในหน่วยนางเอกยิ้มรับแน่นอนก็ต้องเป็นและหันหน้ามองพระเอกทำเอาทุกคนต่างหัวเราะแซวกันใหญ่ถึงคราวนางเอกหมุนและมันก็หยุดที่พระเอกเขาเลือกตอบคำถามหานซีโจเรื่องที่นายเสียใจที่สุดในชีวิตคืออะไรเขากำลังจะตอบแต่พลุก็ถูกจุดขึ้นเหนือท้องฟ้าสะกดสายตาพวกเขาไว้พระเอกหันมองนางเอกอย่างสุขใจ และคิดถึงอดีตที่เคยแอบมองเธอสิบปีที่ผ่านมานี้ไม่ได้อยู่ข้างกายเธอนั่นแหละคือสิ่งที่ฉันเสียใจที่สุดนางเอกหันมาถามว่าเขาพูดอะไรฉันฟังไม่ถนัดพระเอกบอกว่าไม่ได้ยินก็เปลี่ยนคำถามแล้วกันนางเอกจึงขอเปลี่ยนเป็นรับคำท้าพูดกับฉันให้ชัดเจนดังๆพูดว่าฉันชอบเธอทุกคนก็ยุให้พระเอกพูดพร้อมกันเสียงดังพอพระเอกจะพูดฉันชอบนางเอกก็เอามือปิดปากค่อยพูดคราวหน้าก็แล้วกันจากนั้นก็ชวนกันไปเต้นในคืนนั้นฝนตกแรงนางเอกกำลังนั่งทำงานอยู่ก็รู้สึกว่ามีใครอยู่ด้านหลังแต่พอหันไปกลับไม่เจอใครแต่จู่ๆก็มีมือปริศนายื่นมาบีบคอเธอคนที่พุ่งเข้ามาบีบคอเธอก็คือพี่รองนางเอกตะโกนเรียกหาพระเอกเสียงดังลั่นแต่ทั้งหมดนั้นมันเป็นเพียงความฝันของพระเอกเท่านั้นเขาตื่นมาพร้อมกับความกลุ้มใจจึงเดินออกมานั่งดื่มคนเดียวที่ริมสระน้ำนางเอกก็เดินไปหานายมีเรื่องกลุ้มใจเหรอแล้วก็เข้าไปใกล้พร้อมกับจ้องหน้ายิ้มให้เขายังสดใสพระเอกบอกว่าครั้งนี้จับเท่าแก่หวงได้รายงานข่าวของเธอส่งผลร้ายอันใหญ่หลวงต่อฉีเสียงพูดยังไม่ทันจบนางเอกก็เข้าไปจูบเขาถ้านายกังวลกับเรื่องที่ยังไม่เกิดอยู่ตลอดงั้นก็ใช้ชีวิตเหนื่อยเกินไปแล้วนะยิ้มหน่อยสิยิ้มหน่อยพระเอกจึงยิ้มให้เธอนางเอกเอามือจิ้มแก้มเขาอย่างที่เคยทำต้องอย่างนี้สิพระเอกก็จับมือเธอไว้อย่างอบอุ่นหลังจากนางเอกหลับพระเอกก็ห่มผ้าดูแลเธอเป็นอย่างดีวันต่อมาทุกคนนั้นชนแก้วกันอยู่ข้างล่างนางเอกเดินลงมาทักทายหัวหน้าหานเมื่อคืนนี้หลับสบายดีไหมเธอสวมใส่ชุดเชิ้ตสีขาวบางเบาเดินลงมาพร้อมกับยืนทำท่าสวยจนหนุ่มๆพากันมองตาค้างแต่พอนางเอกได้เห็นคนอื่นนอกจากพระเอกเธอก็รีบวิ่งขึ้นบ้านทันทีพระเอกหันไปดุมองอะไรกันแล้วเขาก็กระโดดข้ามรั้วตามนางเอกขึ้นไปสวีหนันหนานนางเอกยกมือห้ามอย่าเรียกชื่อฉันนะแล้วก็เอามือปิดหน้าตัวเองฉันเปลี่ยนชื่อชั่วข้ามคืนได้ไหมเนี่ยพระเอกจับนางเอกให้หันกลับมาหาฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาจะมากันเธอช่วยไปเปลี่ยนชุดแล้วลงมาหาฉันข้างล่างดีไหมนางเอกบอกว่าฉันขอไม่กินข้าวเช้าแล้วได้ไหมพระเอกถามว่าเธออายอย่างนั้นเหรอนางเอกปฏิเสธว่าไม่ได้อายแต่แค่ไม่หิวแต่ท้องก็ดันร้องขึ้นมาเสียงดังเธอจึงรีบเอามือไปปิดหูเขาไว้พระเอกจับมือเธอออกบอกว่าท้องของผมร้องเองผมหิวแล้วคุณช่วยเปลี่ยนชุดแล้วลงไปกินข้าวเป็นเพื่อนผมหน่อยได้ไหมครับนางเอกจึงตอบรับงั้นฉันยอมฝืนใจไว้หน้านายหน่อยก็แล้วกันจากนั้นทุกคนก็มานั่งเล่นไพ่พระเอกหน้าเสียเขาได้คิงอูเหวินบอกว่าเพิ่งอธิบายการลงโทษเสร็จพระเอกก็จับได้คิงเลยมาเถอะคล้องแขนดื่มกับซีย่าฟางเชิงรีบเดินมาเติมเครื่องดื่มให้และกระซิบบอกนางเอกว่านี่เป็นแค่เกมหัวหน้าไม่ชอบซีย่าเลยแล้วทุกคนก็พากันยุเสียงดังคล้องแขนคล้องแขนแต่พระเอกยังไม่ทันได้คล้องก็ดื่มของตัวเองแล้วก็ดื่มของซีย่าด้วยเธอเป็นผู้หญิงดื่มเยอะไม่ดีหรอกเอาแบบนี้นั่นแหละดีแล้วนางเอกได้เห็นแบบนั้นถึงกับแอบยิ้มมุมปากจากนั้นพวกเขาก็เปลี่ยนเกมมาเล่นดึงท่อนไม้สุดท้ายนางเอกเป็นคนทำตกจึงขอบทลงโทษฟางเชิงบอกว่าให้กินคุกกี้กับคนที่อายุเยอะที่สุดในนี้แล้วก็ชี้ไปที่หัวหน้าเขารีบยิ้มแฉ่งก่อนที่อูหวนจะลุกขึ้นและบอกว่าผมแก่กว่าเขาสองปีทำเอาพระเอกหุบยิ้มทันที อายุมันจะไปนับอะไรได้ถ้าอยากแข่งก็ต้องแข่งกันที่ความสามารถจากนั้นพวกเขาก็มาวิดพื้นแข่งกันสุดท้ายพระเอกก็เป็นคนชนะแอดดูจากกล้ามพระเอกแล้วยังไงก็ต้องชนะแน่ๆจากนั้นฟางเชิงก็เอาคุกกี้มาให้เขารีบไปป้อนนางเอกและให้กัดไว้และเขาก็เข้าไปงับท่ามกลางเสียงแซวของเหล่าลูกน้องทั้งหลายพอกลับมาถึงบ้านพระเอกก็เอาเครื่องดื่มออกจากมือนางเอกเลิกดื่มได้แล้วพร้อมกับส่งแก้วน้ำเสาวรสแก้อาการเมาค้างให้แทนนางเอกถามว่าทำไมเมื่อบ่ายต้องไปแข่งขันกับอู่เหวินแบบนั้นด้วยล่ะฉันเข้าใจว่าแบบนี้ได้ไหมนายอยากเอาชนะไม่ใช่การแข่งขันแต่เป็นเพราะฉันตั้งหากแล้วก็ยิ้มให้เขาพระเอกขยับเข้ามาใกล้นางเอกรีบเอามือปิดปากตัวเองนี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะที่นายอยากจะจูบฉันถ้านายยังไม่อธิบายอะไรกับฉันอีกนายก็คืออันธพาลแล้วนะพระเอกบอกว่าเธออยู่กับฉันบางทีมันอาจไม่ง่ายอย่างที่เธอคิดเอาไว้หรอกนะนางเอกถอนหายใจไม่ต้องเดาความคิดฉันบ้างได้ไหมฉันกล้าอยู่กับนายตอนนี้ประเด็นสำคัญก็คือแล้วนายอยากได้ไหมล่ะพอเธอดื่มน้ำเสาวรสก็บอกว่ามันเปรี้ยวจังพระเอกบอกว่าเป็นไปได้ไงจะก้มลงดื่มดูบ้างแต่นางเอกกลับคว้าคอเสื้อเขามาจูบเป็นยังไงบ้างคะชิมไปแล้วมันเปรี้ยวไหมพร้อมกับแกล้งทำหน้ายั่วยวนเขาทำเอาพระเอกทนไม่ไหวเข้าไปจูบเธอเธอก็จูบรับกับเขาพระเอกจูบเธอและอุ้มเธอไปในเช้าวันต่อมาพระเอกกำลังนั่งเลือกชุดให้นางเอกโดยเอารูปเก่ามาตัดและปะลงกับหน้าจอดูว่าสีนั้นสีนี้น่าจะเหมาะกับนางเอกนางเอกตื่นขึ้นมองไปที่ตัวเองใต้ผ้าห่มและมองไปที่พระเอกพระเอกพอรู้ว่าเธอตื่นก็ทำเป็นบิดขี้เกียจและเดินไปนางเอกก็ทำเป็นนอนต่อหลับตาปีแต่ก็แอบมองเขาอยู่และมองไปที่เสื้อผ้าตัวเองที่วางอยู่ตรงเก้าอี้พอเห็นว่าพระเอกเดินออกไปแล้วเธอก็ย่องมาเอาพระเอกเดินตามเข้ามาหาด้านหลังทำอะไรนะนางเอกปฏิเสธว่าฉันไม่ได้ทำอะไรจากนั้นพระเอกก็อุ้มเธอขึ้นและวางเธอลงบนเตียงเอาเท้าเธอขึ้นมาวางบนขาเธอรีบถามว่าเขาจะทำอะไรพระเอกบอกว่าพื้นมันเย็นฉันกลัวว่าเธอจะเป็นหวัดและใส่ถุงเท้าให้ทำเอานางเอกเขินที่เขาดูแลเธอเป็นอย่างดีแล้วพระเอกก็เข้าไปจุ๊บหน้าผากจุ๊บจมูกแล้วก็จุ๊บปากหลังจากนั้นก็จูบกันและนอนลงบนเตียงอีกครั้งครั้งนี้นางเอกตื่นขึ้นก็เจอกับอาหารที่วางอยู่บนโต๊ะแล้วพร้อมกับโน้ตฉันไปลาดตระเวนที่ป่าก่อนนะอย่าลืมกินข้าวด้วยนางเอกยิ้มและกินขนมปังอย่างมีความสุขพร้อมกับเดินมองดูหนังสือในห้องพระเอกแล้วเธอก็ได้เจอแฟลชไดรฟ์อันนึงเธอจึงลองเอาไปเปิดดูซึ่งมันเป็นคลิปที่เขาเคยดีดกีตาร์ร้องเพลงพอเล่นเสร็จแล้วก็พูดขึ้นเพราะไหมฉันตั้งใจฝึกเลยนะเดือนหน้าเธอคงจะสอบเข้ามหาลัยแล้วมีที่ที่เธออยากเข้าไหมช่วงนี้ครูสนับสนุนให้เราไปที่ไกลๆแต่ฉันไม่อยากไปเลยฉันอยากอยู่ที่หลินเฉิงมันดูขัดแย้งกับฉันมากเลยใช่ไหมฉันขอให้เธอสอบดีขึ้นเรื่อยๆและขอให้เธอกลับมาเยี่ยมกันบ้างเอาล่ะขอให้เธอราบรื่นทุกอย่างอนาคตสดใสรุ่งโรจน์นะและภาพก็ตัดมาอีกคลิปเขากล่าวทักทายเราไม่ได้เจอกันนานเลยวันนี้เป็นวันเกิดของเธอผ่านมาสองปีแล้วตั้งแต่ฉลองวันเกิดกับเธอครั้งก่อนฉันเลือกสายวิทย์เธอคงไม่คิดใช่ไหมล่ะเธอก็รู้ว่าฉันอยากเป็นนักข่าวแต่ฉันเองรู้สึกว่าเธอจากไปแล้วคงจะต้องมีคนที่เฝ้าป่าผืนนี้แทนเธอฉันจึงเลือกใหม่ผืนป่าของเธอฉันจะเฝ้าให้เองนะภาพตัดมาอีกคลิปพระเอกบอกว่าเขากำลังดูรอบๆมหาวิทยาลัยใหม่ของนางเอกมีขนมจีนร้านหนึ่งอร่อยฉันคิดว่าเธอน่าจะชอบแต่ฉันกลัวว่ามันจะเป็นการรบกวนเธอฉันเลยได้แต่มองเธออยู่ไกลๆเท่านั้นแต่แค่นี้มันก็ดีมากแล้วและนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เจอเธอในรอบห้าปีที่ผ่านมา มีความสุขกับชีวิตนักศึกษานะครับ นางเอกดูไปน้ำตาก็ไหลอาบแก้ม ภาพตัดมาอีกคลิป พระเอกบอกว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เธอกลับมาหาฉันแล้วจริงๆ อย่าโทษฉันเลยนะ ฉันอยากจะรั้งเธอไว้ แต่การที่เธออยู่ไกลจากฉันที่สุดมันอาจจะดีกับเธอแล้วก็ได้ แต่การได้เห็นเธอแล้วมันทำให้ฉันมีความสุขมากจริงๆ นางเอกร้องไห้ไปยิ้มไปกินไป ตอนนั้นพระเอกวิ่งกลับเข้ามา นางเอกก็รีบวิ่งไปกระโดดกอดเขาทันที พระเอกก็ลูบผมปลอบใจ